รักคนที่เขารักเราแต่เราอาจจะไม่รักเขากับรักคนที่เรารักเขาแต่เขาอาจจะไม่รักเราเนี่ยแบบไหนดีกว่ากันครับ
สำหรับน้องถ้าน้องเป็นน้องจะเลือกคนไหนรักคนที่เขารักเราดีกว่าสุขอุราดีกว่าเป็นไหนไหนคนที่เรารักมักทำให้ช้ำใจ หรือ คนนี้ไม่รักเราเราต้องเอาชนะให้ได้ต้องพิชิตใจของเธอมาเอาแบบไหนครับ
เอาแบบรักคนที่เรารักเขาแล้วก็ต้องพิชิตใจของเขามาให้ได้
เอาให้ได้นะครับเอาให้ได้นะครับโอเคครับทำไมครับมันมีความรู้สึกดีอย่างไร
มันรู้สึกว่ามันภูมิใจกับความรักที่เราได้มาครับ
รักคนที่เขารักเราดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงครับมันดียังไง
ถ้าเขารักเราก็เรา เขาจะให้สิ่งดีๆกับเราแล้วก็เราก็ต้องการสิ่งนั้นนะคะ
รักคนที่เขารักเราดีกว่า
รักคนที่เขารักเราดีกว่าเป็นยังไงครับมันดีกว่ายังไง
เพราะว่าอย่างน้อยสิ่งที่เขาให้เราคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ ส่วนคนที่เราไปรักเขาบางที สิ่งที่เราให้เขาอาจจะไม่โดนใจเลย
สำหรับผมนะครับ ก็จะเลือกคนที่รักเรานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเขารักเราก็เหมือนกับว่า เราต้องรักเขาบ้างนะครับ คือ
อ่าฮะคือหมายความว่า
รักทั้งสองฝ่ายก็คือ ถ้าเกิดว่าเขารักเรา แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รักก็ มันเหมือนกับว่า
เราก็ทำให้เขาผิดหวังอ๋อฮะ
หักน้ำใจเขาอะครับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับในชีวิตเรามีบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้นี่คือไม่ใช่เสียนะน้องๆถ้าในเรื่องเกี่ยวความรักจำไว้ครับเราจะมีอยู่3อย่างเราเสมอตัวอยู่อย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆเรามีแฟนเราก็มีคนรักถูกต้องไหมครับเสร็จแล้วถ้าเกิดแฟนเราจากไปเราก็เหมือนเดิมจริงไหมครับไม่ได้เสียอะไรไปใช่ไหมครับ ใช่นะครับ ใช่นะครับอันนี้ให้ได้เลยนะครับเพราะเวลาเราได้ของอะไรมาแล้วพอของนั้นไปเราบอกกลายเป็นเสียครับไม่มีนะครับ เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็จะได้กลับมาว่าการรักคนที่เขารักเรากับการที่คนที่เรารักเขาเนี่ยมันก็ต่างกันยังไงน้องก็บอกแล้วผมจะสรุปสุดท้ายว่าอย่างนี้ครับว่า แท้ที่จริงแล้วการที่เราพยายามเห็นความรักของคนที่รักเราและตอบแทนความรักของคนที่รักเราในฐานะเท่าเทียมกันจะมีความสุขมากขึ้นทั้งสองคนใช่ไหมครับน้องครับที่ตะกี้น้องบอกใช่ไหมครับใช่ไหมครับจุดอ่อนของมนุษย์เราคืออยู่ตรงนี้ เวลาใครรักเราทำอะไรให้เราเรามักจะไม่เห็นความดีของคนที่รักเรา ในขณะที่คนที่ไม่รักเราเราพยายามจะเอาชนะนั่นคือสัญชาตญาณของมนุษย์ครับ เราสังเกตเห็นไหมครับว่าบางครั้งบางคราคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่ารักเราพูดโน่นพูดนี่เราบอกว่าบ่นใช่ไหมครับความจริงท่านก็รักเราแต่เรามองไม่ค่อยเห็นเพราะท่านเรารักเรามากเกินไป น้องๆครับ การจะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนั้นจำไว้ครับคนที่อยู่กันนานๆนั้นเขาอยู่กันเพราะเขามองเห็นความดีของกันและกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่มองเห็นความดีของกันและกันทั้งที่อีกฝ่ายพยายามให้ความรักดูแลอย่างดีในท้ายที่สุดจะต้องแยกจากกันไปไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใครทำอะไรดีกับเราแล้วเราจงเห็นความดีของเขาและตอบแทนความดีของเขาที่ให้เราเท่ากับที่เขาให้เราก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ โอเคครับเอาละครับขอให้น้องๆสมหวังในความรักนะไม่ว่าจะรักเขาหรือเขารักนะครับคุณผู้ชมครับ
รักคืออะไร